เอาแล้วนะครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับสำหรับวันนี้อยู่กับผมในรายการ P Gamer Channel นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาสอนเปลี่ยนแขนให้แขนเอ่อ skin เราเนี่ยเปลี่ยนเป็นแขน Steve ได้นะครับ อ่า มาเดี๋ยวผมมาสอนกันเลย ให้คุณนะครับ นี่เข้าไปที่ skin นะฮะตอนนี้คุณใช้แขน Alex อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้กลายเป็นแขน Steve นะครับ รู้แล้วอย่ามาพิมพ์ด่ากันนะเฮ้อ นะฮะ อืม แป๊บนึงครับ รอเข้าก่อน อ่า ได้แล้วนะครับ คุณก็เข้าไปที่ skin ของคุณนะครับ แล้วก็เลือกนะฮะ ตอนนี้ผมใช้ อ่า อะไรวะ แขน Alex อยู่นะ แป๊บ เดี๋ยวนะนะครับแล้วคุณกดไปที่ Steve นะครับ เดี๋ยวคุณก็ได้แขน Steve มาแล้วครับ นี่ครับ ง่ายนิดเดียวเอง โอ้ มาแค่สั้นๆนะครับ ไม่ ไม่ได้มาเยอะอะไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็น skin ใหม่ผมเองนะครับ เออ ก็บ๊ายบายครับ อ่า ก็สำหรับใครที่อยากเอาไปลองนะครับ ก็สามารถเอาไปลองได้นะครับ เออ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ อ่าชมพอแล้ว อ่ะ ไปกันเลย